เฮ็ดหยังไม่เท่าเฮ็ดเพียงจ้ะฮะ
นั่งอยู่ซอยใบตอง
สิเฮ็ดหยังไปตองเนี่ย
ห่อชม
อ๋อสิห่อส้มปลาบ่
ห่อชมป้าหันนี่แม่เฒ่าเจ้าป้าเจ้าผักนะ
เออไปหยัง
ป้าคอ
เออสวัสดีทุกคนมื้อนี้พบกับ UD Channel อีกคือเก่ามื้อนี้ UD Channel พามาเที่ยวบ้านลำบอง มายามพี่น้องมาเฮือนลุง เพราะว่าลุงนี่หั่นอยู่บ้านลำบองนี่เพิ่นสิพาไปเที่ยวเพราะว่ามีบ่อนเที่ยวนี่หลายอยู่นี่บ่ทั้งมีมีวัดป่าแล้วก็มีทั้งอ่าพระทาตุดำเป็นพระธาตุแต่เก่าแต่แก่พุ่นเนาะแล้วก็ไปเบิ่งอ่าผายน้ำผายน้ำล้นบ่หรือว่าผายเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำของของฐานบุญอู้มเนาะของฐานยามบุญอู้มตะกี้พุ่นสมเด็จบุญอู้มนั่นแหละ สมเด็จบุญอู้มสิให้ลุงเพิ่นนี่พาไปเที่ยวคือผู้ใส่เบ็ดหมานเมื่อกี้นี่ฮะแหละเออให้ผู้ใส่เบ็ดหมานแล้วพาไปเบิ่งเนาะไปรอเบิ่งว่ามันเป็นมาจากไหนมันอยู่ในไสหั่นนะเนาะหลายคนก็บ่ฮู้ได้เนาะเอ้าจะได้ไปเบิ่งนำกันพี่น้องตอนนี้เบิ่งเพิ่นเฮ็ดชมซะก่อนปกๆแปกๆอยู่นี่อ่ะเบิ่งนำกันเบิ่งนำกัน
เพื่อน
ฮะได้ยินเสียงจามแม่นเป็นโควิดแล้วบ่น่ะ
มันเป็นโควิดแล้ว
สงสัยเลยนะไดใกล้บ้านชุมเสี่ยงซ้ำ <laughs> ฮะ
เสียง
แม่เฒ่าแลทองนี่เป็นคนแต่เก่าแต่แก่บ่ได้พี่น้องเอ้ยเออ
เจ็ดสิบปลายแล้ว
เจ็ดสิบกว่าปีแล้วแม่เฒ่านี่โอ้ยอายุมั่นขวัญยืนเราเป็นห่มโพห่มไทรให้ลูกให้หลานได้เรานี่ได้แข็งแรงเรื่องแลนนี่บ่ทันเล่าย่างก็บ่ทันเล่าไปให้ไปหน้านี่
เจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดบ่เจ็ดสิบเจ็ดปี ช่องช่องช่องระบบแหละ
อ่าเป็นคนสองระบบเลยได้ทางนี้ได้
เอาจะอันจักรพรรดิทันเด้
โอ
ไอ้นอกทันเด้
้บ่แม่เฒ่าอันพายอันเจ้าบุญอุ้มนี่เพิ่นสร้างแต่เฮิงปานใด
ปีแล้วนี่บ่เฮ้ย
หือ
ปีแล้วนี่
บ่ได้
ได้สองปีแล้ว
อันสร้างแต่เก่านะ
สร้างแต่เก่าพุ่นใด
ว้ายแม่ก็ยังบ่จักเกิดมาเห็นอยู่
โอ้เป็นร้อยปีเลยของเขาเนาะ
ว่า
กว่าร้อยกว่าร้อยกว่าปีเนาะ
ว่า เป็นสองร้อยกว่า
อ๋อ
เมียเจ้าสิได้บุญอุ้มได้
เมียเจ้าอยู่ไสเมียเพิ่นฮะ
ว้ายนางบัวพันนางจันหอมนางจันหอมกับเอื้อยนางบัวพันก็เอาพนาทานเหลือม
อ๋อ
นางบัวพันกับน้องสาวก็เอาจะได้บุญอุ้ม
อ๋อ
เฮาเห็นอยู่เพิ่นมาเลาะ
เออๆๆ
ทงไห้ทงนาเพิ่นดำไห้ดำนาเพิ่นมาอยู่แต่
เออ
มาฮอดอยู่ในเฮือนเฮาแหละมาหาชาวพันธุ์ชาวพันธุ์เป็นผู้สาว
เออ
เราเอาปืนให้ยิงกกทองกกทองเป็นแถวอยู่ในเฮือนเฮา
เออ
แล้วเอาปืนให้ยิง
อ๋อ
ไหน
ผายนี่เราสร้างจุดประสงค์เรานี่สร้างมาแบบว่าให้ชาวบ้านเฮ็ดนาแซงนี่บ่หรือว่าแนวใด
ที่แม่นกันไปถามผู้เพิ่นผู้จับ
ครับ
เฒ่าแก่ผู้เฒ่า
เกิดบ่ทันเนาะ
อืมเฮาเกิดบ่เห็น
บ่ฮู้ อืมขนาดไม่เฒ่าเจ็ด
ถามพ่อเฒ่าแหวนผู้แล้วเฮ้ย
เออ
ผู้เพิ่นอันอันเฮาผู้เพิ่นกำบังจุ่มผู้เพิ่นมีหลักฐาน
อ๋อ
เพิ่นเคยเบิ่งเคยหยังหั่นนะ
อ๋อๆๆๆ
ของนาเพิ่นเฮ็ดนาแซงแถวนั่นเด้
เออ
อันนาแซงนี่ สิบกว่าปีนี้แม่ฉันเห็นแล้วแต่คนสมัยอึดอยากยังบ่มีคลองน้ำ
อ๋อ
แลเพิ่นเฮ็ดเอาถงอันนี้
อืม
ถงเจ้าเสด็จบุญอู้มนี้
เออ
บัดนี้แล หมดเพิ่นไปแล้วก็ อันนั้นหันนี้พระนาถานเรือนเป็นเจ้า
เออ
เจ้าที่วัดแล้วก็ ว่าเราอันนั้นแล้วก็อัน เรา พาเพิ่นว่าไอ้แต่งเราบ่มาอันนั้นดอก
อืม
เพิ่นก็ว่าสายหน้าเพิ่นก็มาอยู่ได้แวอยู่คือไอ้ตั้งคืออันนี้ ตาแต่งนี่พวกเขาไอ้ชำรานเนี่ย
อืม
มาคั่วอีพ่อได้ห้องชุ่มนี่นะบ่าว
เออ
ห้องเขาอีพ่อนี่นะบ่าวได้
อืม
ขี่ม้ามานี่ขี่ม้ามานี่เอาลองกายลองเบิ่งโลดลองกายลองเบิ่งกันมากระดึงปิ้งเข้ามาโลดได้นี่มื้อนี้
อ๋อขี่ม้าบ่ตะกี้
อือเพิ่นขี่ม้ามาได้คุณนี่
โอ
เท่าตั้งเท่านี่ขี่ม้ามา
้ เออ
เอาไปลองเบิ่งเพิ่นว่า
แต่เก่านี่ชื่อบ้านหยังนี่บ้านลำบองตะกี้เลยบ่
อันจักแล้วดูให้เด้อันธาตุดำฮะ
ธาตุดำคืออิหยัง
ธาตุดำหัน ยะฐานลืมยะฐานลืมบ้องยะฐานจันยะฐานขี้หอมชื่อกัน
โอ
อันสาขาของเพิ่นที่ช่างคันบ่ไปถามยะครูแม่บ่จักเรื่องนี่ไปถามเพิ่นพูน
้ โอ
แล้วจังเป็น้ได้จังว่าชื่อบ้านลืมบ้องมันมีช่อง อันนั้นแม่เคยได้ยินมานี่เพราะว่าอันสมัยตะกี้อันนี้ แม่นไปถิ่มตะพามเพิ่นบอก
อ๋อ
ตะพามนี่ ตะพามนี่เลย ไปฮอดวังเมาเนี่ยคนเมา เมา
อ๋อ
ลืมลืมกระบองฮอดบัดจะคืนเลยลืมลืมกระบองแล้วมาเอาลืมกระบองเพิ่นว่าแล้วชื่อบ้านลำบองเพิ่นว่า
อ๋อเลยลืมบ้านน่ะบ้านลืมบ้องตะกี้เนาะ
อืม
เลยเปลี่ยนเป็นลำบองปัจจุบันนี่
แม่นหรือวะ
โอ
แม่จะไปถามยาคูหันเดวัด
้
ยาฐาน
อือๆๆๆ
ขี้หอมค่ะ
โอ้
เพิ่นมีประวัติเจ้านายเพิ่นมาเฮ็ดอันนั้นไว้ค่ะ
เออ
นี่นะฮะเฮ็ด
โดยๆๆ
ใช้แขนแม่เสียเด้แม่บะกันยังได้คืน
ใช้แขนเหี้ย
ใช้แขนคำบาทนั่นของแม่อือ้
ปลาเกครับโอ
แม่กับบะทึงมาเฮ็ดชักทึงท่าดำ
ได้คืน
ได้คืนเขาชงกับ้แม่นเบาแคมเด้พอเท่าแคมเจ้าลุงแคมเจ้า
โอ เออๆๆๆๆ
ลูกพอถว่าง
เออๆ
เราบ่จักคำชับแต่หมอคนบ่พอคือกันแหละหมอโตยเลยมันรู้จักบักอันละเงอะในบ้านนี่แหละ
อ๋อ
อันบ่ท้ากับเบาแคมนี่บ่จักว่าของเด็กน้อยเหีย
เออ
คอยใช้ชงชงแล้วคอยลงจังหัน
อื ม
ข่อยก็บ่ได้ตกมกตกใจพากันหาจักสิว่าไปทางเด็กน้อยมาหาข่อยเลยตัวว่าชี้ก็ลุงแขมเลยสิว่าอันของเก
เออ
อันเจ้าหายังไม่เฒ่าก็หลายคนเต็มหมดเลยบ่อนมาเฮซักนะ
เออ
แหวนกูเฮียแหวนขี่กระลายดอกตัวบ่แคมแล้วเราได้ยินเด็กน้อยไปสอน
เออ
คนละไปเฮือนพ่อบ้านไปเฮือนพ่อบ้านเขตเยียกนี่แหละนี่นี่ไผใหม่นี่
เออ
มาอยู่มันกายเฮือนสามแยกอยู่แต่วัดนั่นแหละเฮือนอันนั้นเจ้าหา
อืมอืมอืม อืมอืม
เขาเฮือนลุงแขมเขาไปเลี้ยงอะไร
อืม
มันหลุดออกไปว่าสิมันหลุดเหยียดขิงนิ่งอยู่ที่นหนทางพอดีลุงแขมเมื่อแต่เฮือนบ่ท้าแล้วหลุด
เออ
ที่เขาเฮือนไปเลี้ยงเขาเราเห็นคำเหยียดขิงนิ่งอยู่
เออ
แล้วว่าของเก้เราว่าของเด็กน้อยเฮียลุงแขมก็บ่ท้า บักตุ๋ยมันเราเห็นบัดเฮ้ยคำมันมันสิไปขาย
เออ
มันสิไปขายแหละบัดนี้ทางบอกแขมว่าเอาไปชงเออละทองเด้อชงให้แล้วเราเอาเอาเหล่านั้น
อืม อืม
ช่องป้องอันช้ำป้องเพื่อนว่า
เออ
บัดแม่เอาเงินไปให้ น้องเช้าเพิ่นก็ให้เช้าพันคอยให้หาชีพเป็นเจ็ดชีพ
เออ
ขันจะเอาไปให้หันได้กว่าหันลุงแถมอืเขาเอาแล้วแสนหนึ่งเขาบักฐานเอาแล้วแสนหนึ่ง
เออ
เขาเอาแสนหนึ่งเลย คอยเอาไปให้เพิ่น
อืมอืม อืมเพิ่นได้คืนบะอยู่หั่นเนาะอืมโอ้
อืมได้คืน สาธุบุญคุณเอ้ยน้องเอ้ยน้องได้เก็บคันมันใช้ญาติเฮาเก็บ
เออเออเออ
คันมันคนดีได้เก็บหันไทยก็ว่าว่าบ่ได้คืนดอกอ่า
แม่นแหละแม่นแหละเออ
เออคันคนอัน อันนะอันนี้บุจักหอดคำแต่ต่อมาหันพ่อก็ให้เถื่อชิบพันชิบพันแหละชื่อเราชื่ออนากโมเพิ่นนะ
เออ เออ
ลุงแขมมาเขาเอาไปปากเซเดี๋ยวได้สมอย
อืม <laughs> ได้ไปสังอ่ะนะ โอ้หาเห็ด โอ้เห็ดดีเห็ดน้ำหมากโอ้หลายเนาะ ได้แกงหนึ่งได้เด้นี่ <laughs> แม่แม่ได้อยู่บ่แม่เฒ่า
บ่บ่ได้ดีเพียงที่แต่กระปู
เออ ในการเดินทางไปผายของเสด็จบุญอุ้มนี่ต้องได้ย่างไปได้ เพราะว่าหนทางก็บ่มีหั้นนะ
นี่แต่ว่ามันทางเปื้อน
แม่นทางมีแต่ว่าเป็นทางที่เปื้อนแฮง
ทางก็ดี ทางดีหมดแล้ว
รถก็ไปบ่ได้เนาะ รถก็ไปบ่ได้แล้วแม่นไปทางขี้ตม ผายก็เป็นผายเก็บน้ำแต่เก่าแต่กี้พุ่นแหละแต่เฮิงแหละสองเส้นคนฟังไม่เฒ่าเพิ่นเว้ามาหั้นนะ ก็ร้อยกว่าปีพุ่นแหละร้อยกว่าปีได้ ย่างเอาพี่น้องประมาณสามกิโลนี่แหละบ่ไกลปานใดก็พอพอย่างอยู่ออกกำลังกายอยู่ไร่อยู่นานี่นะ อันนี้คือทงไร่ทงนาบ้านลำบองงามๆข้าวกำลังงามเลยเด้นี่ ข้าวกำลังแตกหน่อเลย กำลังไอ้กำลังมานหั่นนะ งามพี่น้องงาม ไปเบิ่งนำกันเบิ่งนำกัน ได้เพียงนี่ โอ้ดอกไม้เบิดบ่นี่ฮะ เออ
โอ้ยเขาก็
ไม้ไผ่บ่
ไม่พูด
เออ ขายไปได้หน่อไม้นี่ฮะ เออซื้อตาหนึ่งตัวไหนนี่ตาหนึ่ง โอ้ยซื้อเลยแล้วนี่ได้คือพร้อมแล้ววะ รูปรูปรูปเนาะ มันรูปเนาะ ป่าด ทางที่เฮาไปนี่เป็นทางยางลัดไปแก้งกอกแม่นบ่
เออ ทางเก่าแกไปแก่งกอก
อ๋อ ตะกี้หายางลัดไปนี่เนาะ
เออ แต่ข้าวมีอันหลด
เออมีบ้านได้แน่ยางแต่เก่า
ว่าลำจัน บ้านเช ลำเทนลำบองวังเมา
โอ้เลยย่างไปนี้เนาะ
ย่างไปนี่แหละ
ดนบ่ใส่เวลาดนบ่เพื่อฮอดแก้งกอก
ว่าเดี๋ยวจังหวะเด้อมันหลายชั่วโมงเถอะมาเลย ย่าง
ออกแต่เช้า
เมื่อยแล้วก็เช้า
ออกแต่เช้านี่เพนฮอดบ่
บ่บ่เพ้นดอก
โอ้แสดงว่าบ่ไกลปานใดเนาะ
กันเออกันตอนเช้ากันตอนกลับขึ้นมาเนี่ยว่าอยากเมื่อยแล้วก็ได้ผักมันเฮิงน้ำบนผักเมื่อผ่อน
เพิ่นเพิ่น เพิ่นถือเครื่องมาหลายเด้เนาะ
พอถือเครื่องทึ่งหาบทึ่ง
เพิ่น <laughs> ตึกไปจังแล้วซื้อเนาะไปซื้อเนาะ
เออ
โอ
ของไปต้ลาด
โอ้ คันเฮ็ดทางไปแก่งกอกทางทางนี้นี่สบายเลยเนาะ
อืม
มันใกล้เด้เนาะ
สบายแล้ว
มีห้วยมีห้องบ่
มีแหละมีหวย
เออได้ข้ามห้วยอีกเนาะ
อืมหวยให้หน้าเขา หวยกับหวยปัญญาหวยน้อยๆนั่นแน่เราเอาออกไป
โอ้ เอาทุกคนตอนนี้เฮาก็ได้มาฮอดแล้วเนาะผายเก็บน้ำของเสด็จบุญอู้ อยู่ทางหลังหั่นแหละเนาะอันนี้ก็เริ่มเป็นที่เป็นทางแล้ว แถวนี้ก็เป็นทุ่งนาแซงแหละเป็นทุ่งนาแซง แล้วบัดนี้เฮาสิย่างไปเบิ่งทางหน้าผายตอนนี้เฮายังอยู่แบบเลาะๆเลาะๆหั้นนะกำลังฮอด เลาะไปทางหน้าไปละ
ไผ
ทุกคนตอนนี้เฮาก็ได้มาฮอดหน้าผายของผายเสด็จบุญอู้มแล้ว และบัดนี้สิพาทุกคนไปเลาะว่ามีการเปลี่ยนแปลงหลายปานใดเพราะว่าอยู่ในหั้นเพิ่นบอกว่าจะมีเฮือนอีกได้ เฮือนของสมเด็จบุญอุ้มแหละเนาะอยู่ในหั่นน่ะแต่ว่าเป็นเป็นได้ม้างแล้วเป็นเฮือนเก่า ไปไปเบิ่งนำกัน โอ้ มีสะดุ้งใหญ่อยู่เนาะ อันนี้แม่นหน้าผายเด้อ ผายสะดุ้งผายแต่กี้แต่เก่ามันก็เป็นผายบ่ใหญ่เด้เพราะว่าผายนี่แม่นใช้คนเฮ็ดแม่นบ่ลุง แต่กี้นี่ใช้คนเฮ็ดได้นี่เนาะ แม่น
แล้วก็มาลง
อ๋อแต่กี้นี่ใช้แรงงานคนป้านเอาเนาะ แม่นแม่น นี่แหละ สายผายแต่กี้แต่เก่า แล้วก็มีสะดุ้งใหญ่นี่ สะดุ้งใหญ่ดีได้ มักใหญ่เลยนี่ นี่ เป็นบ่อนชาวบ้านไอ้คือเก็บน้ำเพิ่นไปเก็บอยู่ฝั่งนั้นได้เนาะอยู่ฝั่งลุ่มนี่ก็เป็นหนองน้ำ แล้วก็ยังมีทางเทิงอีกได้ และทางเทิงพวกก็แม่นอีก เอาทุกคนตอนนี้เฮาก็ได้มาฮอดแล้วเนาะเฮือนของสถิตบุญอู้มเนาะแต่ว่าเพิ่นก็เป็นเฮือนเก่าแก่แหละเหลือแต่ซากเลยเด้อคือทางหลังนี่แหละนี่อันนี้ก็เหลือแต่เสาแล้วก็เหลือแต่ภาคส่วนบางบางภาคส่วนน่ะเบิดแล้วเนาะข้างนี้เห็นบ่เพราะว่ามันอยู่ในกาลเวลาเพราะว่าเฮือนนี่ก็ประมาณเกือบสองร้อยปีแล้วได้เนาะเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งคักๆเด้อพี่น้องเด้ออืมเพิ่นมาแต่เหิงแล้วบ่นี่เนาะ
สิบปลายปีแล้วมา
โอ้อืมเป็นเฮือนเก่าเฮือนแก่เด้อพี่น้องเด้อเฮือนของสมเด็จบุญอุ้มเพิ่นนะนี่นี่แหละเพิ่นน่ะเหลือแต่เสาเพิ่นมาภาคส่วนหนึ่งเพิ่นมาเป็นโรงเรียนแล้วเพิ่นว่าเนาะถ่ายเพิ่นขนาดอีก
มันจะอ่าง
อืม
ว่าโถ
เป็นเฮือนแต่กี้แต่เก่าเนาะขนาดอ่างน้ำที่ตัวน่ะเนาะเฮาก็บ่กล้าเข้าไปเลิกกว่านี้ได้พี่น้องเอ้ยเฮาก็ถ่ายได้แต่อยู่ข้างนอกบ่กล้าเข้าไปในหลายเป็นเฮือนเก่าเฮือนแก่ตั้งแต่พุ่นแหละเฮือนของสมเด็จบุญอุ้มเพิ่นเนาะ <laughs> โอ้ได้ดอกไม้อยู่เต็มเล่มเฮือพู
แม่นทั้งหน่อไม้ทั้งเห็ด
โอ้สิเมื่อไสนี่ฮะ
เนื้อเพกา
โอ้พายเฮือนี่ไปตามห้องนี่เลยบ่
โดยโดย
โอ้อ่าคักอะลินี่ได้เฮ็ดพอเฮ็ดปวกบ่
บ่เฮ็ดทานเฮ็ดดิน
เออเต็มอันนี้ได้แล้วแหละทุกคนหลังจากเฮาไปอ่าผายเก็บน้ำของสมเด็จพระอุ้มมาแล้วเฮาก็ได้เข้ามาแวะอยู่ที่วัดลำบองเป็นวัดเก่าแก่และก็มีองค์พระธาตุดำอยู่นี่เนาะเป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเฮานี่แหละเนาะอันนี้แม่นองค์พระธาตุดำเด้อนี่เด้อพระธาตุดำพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองเฮานี่แหละเนาะอยู่ที่บ้านลำบองพระธาตุเก่าพระธาตุแก่นี่แหละเป็นองค์พระธาตุตะกี้พระธาตุเก่าพระธาตุแก่เลยได้นี่แต่สมัยใดพุ่นแหละนี่ เอาบัดนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเนาะคลิปหน้าพบกันอีกกับ UD Channel เนาะขอขอบคุณขอบใจที่เบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบเนาะจะขอบใจ